อยากจะฟังเสียงของหมายเลขไหนเป็นพิเศษไหม
เออก็ สิบสอง สิบสอง
โพเดียมหมายเลขสิบสองครับทักทายคุณเฟ้นหน่อยได้ไหมครับ
พี่เฟนคะเปิดบัญชีหรือยังคะ
อืม
ทำไมล่ะฮะ
ถ้าเปิดแล้วลุงจะได้เอาใจไปฝากค่ะ
ทำไมผมตื่นเต้นว่าเจอสาว
ก่อนที่คุณจะใจละลายไปกับสาวๆทั้งยี่สิบสี่คนมาที่เรื่องราวของคุณก่อน
เอาความรักครั้งแรกที่แบบเป็นครั้งสำคัญ
เอาช่วง
ช่วงมปลายแล้วกัน
เออไหมเออ
ตอนนั้นเราก็มปลายแล้วก็มีน้องมต้นอยู่คนหนึ่ง ครับแล้วก็เอาใหม่เอาใหม่ลบใหม่
นอกจากจะยาวแล้วเนี่ย
ยังดูสับสนอยู่
อันนี้พี่
ทำไมฮะทำไมยังไง
เสียงเมื่อกี้นี่มันยัง
ผมว่าพี่ติดใจอ่ะจริง เงินฝากเนี่ยเดี๋ยวผมดูให้เป็นพิเศษเลย
ถ้าพูดทั้งหมดยี่สิบสี่โพเดียมคุณไม่ตายเลยเหรอ นึกออกป่ะสิ้นสิ้นใจตาย
แล้วเนี่ยยังไม่เริ่มรอบแรกเลยนะ พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะอ่ะหายใจลึก
ๆโอเคครับก็ อันอันนี้ความรักในมปลายก็ มีวันหนึ่งผม เดินไปกับเพื่อนสนิท ริมริมโรงอาหาร เสร็จปุ๊บแล้วก็มีน้องคนหนึ่ง เขาก็ลุกลุกขึ้นมาแล้วเขาก็มอง ผมนึกว่ามองมาหาผมผมก็เลยเฮ้ย เฮ้ยทำไมน่ารักจังอะ ตายแล้วคนนี้
คุณมี react อะไรกลับไปคะ
มีครับผมก็มองไปหาแล้วก็ยิ้ม
อ่ะน่ายิ้มให้
เขาก็ไม่ธรรมดานะคะส่งยิ้มให้ด้วย
เราก็คิดว่าเราหล่อพอสมควร
คิดว่าเราก็หนึ่งในตองอู
ใช่ก็แบบว่าเฮ้ยผมไปรู้ที่หลัง
ว่า
ว่าน้องสาวของคนเนี่ยชอบเพื่อนผม
พอรู้เรื่องจริงแล้วหลังจาก
ก็รู้เรื่องจริงแล้วก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมก็ได้คุยกับเขา
อ๋อแค่นี้เลยเหรอคะเรื่องแรกจบแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นเดี๋ยว
แต่เออเอาใหม่นะพี่
แค่นั้นก็ happy แล้ว
อย่าเพิ่งเกาหัวอย่าเพิ่งเกาหัวอย่าเพิ่ง
จะบอกพวกพี่แบบนี้นะ
ว่าว่าว่า
ว่าการคุยกับเฟ้นเนี่ยแทบจะเหมือนกับการคุยกับคุณดาวเลยนะฮะ แค่มันหล่อกว่าเท่านั้นเอง แค่นั้นเลยครับพี่
โอเคเดี๋ยวตอนเมื่อกี้คุณหมอคุณจะขอเคลียร์ยังไงนะ
ก็คือหลังจากนั้นผมก็ก็ชอบเพราะว่าน้องเขาน่ารักผมก็เลยแบบว่าเฮ้ย ขอเบอร์มาให้หน่อยให้เพื่อนไปขอเบอร์มาให้
เออ
ใช่
แล้วเราก็ได้คุย
แล้วได้คุย
ก็ได้คุยแล้วก็เป็นแฟนกัน
อ่า
แล้วก็ไม่เล่าให้
เอาผมต้องเล่าแบบนี้ใช่ไหม
ความรักครั้ง
ต้องเล่าสิว่าเออแล้วตอนเป็นแฟนกันแล้วมันอะไรยังไงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ ตอนมัธยมนะครับก็เป็นแบบว่า เออเป็นความรัก แบบ แฟน
ใสๆใสๆ
ใสๆใสๆแล้วก็ระหว่าง ที่ ตั้งใจฟังมากเลยนะ
คือจะบอกว่า
ไม่ใช่แค่ฟิล์มค่ะทุกคนเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่ฟิล์มทุกคนที่นั่งฟังเฟนน่ะฟังด้วยสีหน้าแบบ
งั้นทำไมความรักครั้งนี้ถึงจบลงคะ
ด้วยความห่าง ผมก็ย้ายมาเรียนมหาลัยเขาก็ยังอยู่ <coughs> มปลายที่โรงเรียนเดิมแล้วก็ห่างแล้วก็ห่างไปเลย
คนนี้เป็นไงบ้างทุ่มเทขนาดไหนฮะ
เรื่องทุกเรื่องที่ เป็นเรื่องในบ้านคือไม่ว่าจะทำความสะอาด ล้างจานหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวผมเป็นคนทำเองทำกับข้าวผมกินอย่างเดียวนอกนั้นผมทำให้หมด ใช่
เป็นคุณพ่อบ้านเนาะ
อยู่กับเฟ้นเดี๋ยวเฟ้นดูแลเอง
ใช่ครับ